ไปรับหลานไง เออ นะ มีแบบสวยๆ โอ้ มีเพชรด้วยนี่ เออ มีเพชรด้วยนะ เอาสิ เอาสิ มีเพชรด้วยนะ เดี๋ยวเดินไปดูไอ้นั่นน่ะบะจ่าง พรุ่งนี้เขาจะไหว้บะจ่างกัน นะ เดินไปดู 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 อ๋อ มีคนมาให้บริการ รถติด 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 เดี๋ยวเดินดูกันนะ นี่ผักเขียวเขียว ผักเขียวเขียว สิบบาท สิบบาท อ่า อ่า วันนี้คุณป้าขายบะไอกีจ่างด้วย ขายกีจ่าง พรุ่งนี้ก็ไหว้ใช่ไหมคะ อ๋อ
เนื้อจะแน่นดีนะ
อ่า ค่ะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เขาไหว้บะจ่างกัน ขอบคุณนะจ๊ะ อู ประมาณเนี่ย สามสิบสองนาทีแล้วเดี๋ยวย่าก็ลงแล้วอุ นะ เดินเดินเที่ยว เดินเที่ยว กับข้าวมีเยอะแล้ววันนี้คงไม่ต้องซื้อเพิ่มเติม เดินมาชมบางรักดู ดูกีจ่าง ดูบะจ่าง นี่น้ำโตเกียว ทุเรียน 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 เห็นคนขายทุเรียน เห็นไหม ทุเรียน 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 ย่านบางรักก็มีสารพัด ทุกแบบ ไม่แกะแล้วกับยังไม่แกะก็มี เอาร้าน ร้านนี้ร้านไอ้น้ำ เอ่อ เขาขาย โอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ หมู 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 นี่ไงจะมีบะจ่างแบบเนี้ย แบบห่อใบบัว แล้วก็แบบกวางตุ้ง เอ่อ แปดสิบบาท แล้วก็มีแบบห่อใบบัว เดี๋ยวไปเดินดูฝั่งนู้นไหม ฝั่งนู้นโรบินสัน โรบินสันเปลี่ยนเป็นเซ็นทรัลแล้ว โรบินสันเปลี่ยนเป็นเซ็นทรัลแล้วจ้า พี่น้อง อยู่ริมถนนเลยเนี่ย ข้างบนก็รถไฟฟ้านู่น ข้างล่างก็รถเมล์วิ่งกันขวักไขว่ ไปต่อไปต่อ ไปเดินเดินเดิน อันนี้พะโล้ อันนี้มะม่วง เดินชมกันหน่อย เดินชมบ้านเมืองเขาก่อน เดินดูขนม เดินดูรถ ดูรถ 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 ดูผลไม้ ดูผลไม้ก็เตรียมไหว้นะพรุ่งนี้ก็จะมีไหว้บ๊ะจ่าง เนี่ย ในซอยเนี้ยก็จะมีข้าวขาหมูชื่อดัง เนี่ย แต่ว่าร้านเขาเปิดสาย ย่าเคยมาแล้วเขาบอกว่าเขาเปิดสิบโมง ไม่บอกเราดีๆด้วยนะ ชี้ให้ดูป้าย <laughs> ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวหลอด เตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอด ย้ายมาอยู่ตรงนี้ เนาะ ร้านเนี้ยเป็ดย่างในสูงเคยกินแล้วอร่อยดี ค่ะ ขอบคุณนะจ๊ะ น้อง น้องอู้ เดี๋ยวย่าก็ลง แค่นี้ก่อนดีไหม <laughs> เดิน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 เพื่อออกกำลัง เดินเพื่อชม แล้วก็ เออ ของกินในบ้านมันเต็มแล้วไง วันนี้ก็เลยไม่ซื้อละ นะ ขอบคุณนะจ๊ะ ในซอยนี้ก็จะมีของกินเยอะมาก แล้วก็มีตึกเก่าๆ เดี๋ยวให้ดูตึกเก่าๆ ตึกเก่าๆ บ้านเมืองสวยๆ นี่ นี่ ตึกสวยๆ ตึกสวยๆ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวในร้านนี้อร่อยเป็ดย่าง เป็ดย่างนายสูง อร่อยขายแต่เช้าคนขยัน <laughs> คนขยัน วันนี้มาเดินค่ะ มาเดินออกกำลัง เดินรอบๆ รอบๆ เอ่อ บางรักหนึ่ง ตึกเก่าๆ ที่เขาสร้างไม่เสร็จสักทีในซอยนี้ เนาะ ตอนนี้บางรักจ้ะ มาเดินเก็บเหรียญ <laughs> มาเดินเก็บเหรียญลูกเอ้ย ลูกอู้เอ้ย แล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เข้าบ้านละ ส่งร้านเสร็จมาเดินเก็บเหรียญ <laughs> แล้วก็เดินชมนู่นนี่นั่น อยากลองนั่งรถเมล์แป๊บหนึ่ง แล้วก็โอเคละ สิบห้าบาท รถเมล์เดี๋ยวนี้ สิบห้าบาทสตาร์ทของรถแอร์นะ มาดูบรรยากาศ ในซอยบางรัก บางรัก บางรัก ดูไฟฟ้า เดี๋ยวย่าจะลงแล้วอู้ นะ เพราะว่าเก็บแค่นี้แหละ เก็บเหรียญวันละนิดวันละหน่อย ไปแล้วเด้อ เนี่ยบ้านเมืองเราก็จะมีอย่างเงี้ย ปิ้งย่างขาย ขอบคุณนะคะ bye bye แล้ว bye bye love you love you เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ขาหมูตอกซุง ข้าวขาหมูตอกซุง จะมีสาขาขึ้นไปเยอะแยะเลยเนาะ แต่ว่าร้านนี้ก็คือเหมือนต้นตำรับเขาแหละ ขาหมูตอกซุง แต่เขายังไม่เสร็จนะ เขาจะมาเสร็จประมาณสิบโมง นี่เลย ขาหมูตอกซุง <laughs> มาถึงนี่แล้วก็ ไปละ ไฮไลท์แป๊บหนึ่งเนาะ ตรงนี้มีโรงเรียนด้วยนะ อืม นี่มีโรงเรียนด้วย อย่าไฮไลท์แป๊บหนึ่งตรงนี้ เพราะว่ามาถึงแล้วแต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จเขาขายประมาณสิบโมง สิบโมงครึ่ง